ไปไหนเนี่ยนะเชิด
ครับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมไปเก็บฝรั่ง วันนี้เก็บฝรั่งส่งลูกค้า คนสวนกำลังเก็บอยู่จะพา
ถ่ายในลูกสวย
นี่เป็นฝรั่งพันธุ์ชิมจูกับสุยมี่ ที่สวนกมลทิพย์น้ำอ่างอำเภอตรอน
ลูกสวยๆ
หลังเราเราใช้วิธีการห่อห่อ แบบ ทำความสะอาดลูกแล้วก็ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งพ่นฉีดพ่น ที่ลูก แล้วก็เอาถุงหุ้มแล้วก็ห่อด้วยกระดาษผิวสวยขึ้น ก่อนหน้านี้ผิวจะไม่ค่อยสวยเพราะเราไม่ได้ใช้ อาร์ ดี ฉีดพ่นที่ลูก ครับฝรั่งสวนกมลทิพย์เมื่อก่อนเราก็ ใช้แต่บินโดรนบิน พอมาระยะหลังเราใช้หยอดโคนนะครับ หนึ่งซีซีต่อหนึ่งต้น รู้สึกว่าฝรั่งจะดก ให้ลูกต่อเนื่องนะครับ ท่านผู้ชมก็จะเห็นนะเขาจะออกลูกต่อเนื่องออกดอก ตอนนี้ คนสวนห่อไม่ทันนะครับ ลูกโตเต็มไปหมด กำลังออกใหม่ตามขึ้นมาก็มี หลังจากเราใช้หยอดโคนนะครับไปหยอดไปที่โคนต้นแล้วก็บิน ตอนนี้เราก็บินโดรนอาทิตย์ละครั้ง ฝรั่งเราก็จะให้ลูกดก เต็มต้น คนสวนห่อไม่ทันเลยบอก <laughs> ดกเกิน วัน <laughs> แล้ววันนี้ก็ได้เวลาเก็บอีกแล้วนี่นี่ ฝรั่ง สารเสริมอาหารพืช อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ปลอดภัย ปลอดสารพิษ เราสามารถเก็บแล้วก็ กินได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปล้าง รับรองว่าปลอดสารพิษแน่นอน ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย โดยสารเสริมอาหารพืช อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ของเรานี้ โดนร่างกายก็จะทำให้ ผิวขาวผิวดีนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเป็นอันตราย สารเสริมของเราโดนร่างกายได้ครับ ดูตากล้องนี่บิวก็โดนมานานหน้าขาวจ้ว ทำงานก็ไม่ได้ใส่หมวกนะครับ หน้ายังขาวเลย อยู่กับโดนใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ท่านผู้ชมจะเห็นเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเป็นอันตราย โดนร่างกายเนี่ยโอ้ยร่างกาย ขาวผิวดี ตากล้องนี่อยู่กับโดนไปบินโดรนมาสองปีแล้วหน้าขาวจ้วนี่หมวกก็ไม่ได้ใส่นะครับกลางแดดกลางแจ้ง เกษตรกรหรือชาวสวน สนใจ อยากจะได้สารเสริมอาหาร อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ไปใช้ในสวนใน ในไร่ในนา ติดต่อได้นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม สอง แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ เราพร้อมจะดูแลชาวสวนชาวไร่ชาวนา เพื่อเกษตรกร ให้ได้ ผลผลิต ที่พึงพอใจ เราบริการ เหมือนเปรียบเหมือนพี่เหมือนน้องครับ บริการด้วยการบินโดรนให้ ถึงสวนถึงไร่ถึงนา ชาวเกษตรกรทุกท่านครับ สนใจอยากใช้สารเสริมอาหารพืช อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ศูนย์ แปด หก สาม สอง แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ ของท่านดรกร Sukkasem นะครับและพวกผมทีมงานมูลนิธิดรกร Sukkasem และสารเสริมอาหารพืช อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง พร้อมที่จะรับใช้ ชาวเกษตรกรนะครับพื้นที่ใน จังหวัดอุตรดิตถ์หรือใกล้เคียงนะครับเราไป ถึงสวนท่าน อย่างแน่นอน
แล้ว ผลผลิตเต็ม
เต็มตะกร้าเลย
เต็มอีกแล้วครับนี่แป๊บเดียวยังไม่
แป๊บเดียว
ได้ไม่มาถึงครึ่งร่องเนาะ
โอ้ไม่ถึงครึ่งร่องเลย
เต็มสองตะกร้าอีกแล้ว ครับเดี๋ยวเราก็จะพาท่านผู้ชมมาติดตาม สวนฝรั่งกมลทิพย์ไปเรื่อยๆนะครับเพราะตอนนี้ก็เดี๋ยวเก็บเสร็จก็ต้องไปห่ออีกแล้วนะครับคนสวน เดี๋ยวเราตอนบ่ายๆ หลังจากเก็บเสร็จแล้วเราก็ต้องมาห่ออีก
อืม
ครับเดี๋ยว ช่วงตอนเวลาห่อเดี๋ยวเราก็มาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ
ดูผิว
ผิวสวยเรียบ งามหลังจากได้ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ฉีด ก่อนห่อ
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทยนั้นมีของดี ข้าวปลาที่มีเลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี